ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้า รายการวิทยุ Money Shot บริษัท ดีสิ ครีเอชั่น จำกัด บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทสตาร์แฟกจำกัด บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัด บริษัทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำกัด สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็น เราพบกันที่นี่ครับ และอย่าลืมนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันในรายการวิทยุ Money Plus ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกัน และก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้ก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับส่วนวิธีที่จะติดต่อกับเราโดยตรง สอง วิธี วิธีแรก ฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ง่ายๆเลย พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ จะฝากคำถามทาง ไลน์ นี่สะดวกที่สุดนะครับ คุณนาริตาที่ฝากคำถามมาที่บอกว่ากังวลว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วจะส่งผลต่อการลงทุนในกองทุน เค ฟิก หรือไม่ เค ฟิก นี่ของบลจ.กสิกรไทยนะครับ คุณณลิตาอยากรู้ว่าเอ๊ะควรจะโยกเงินไปที่ไหนดีถึงจะปลอดภัย ไม่อยากจะพบกับความผันผวน แต่ยังคงอยากได้รับผลตอบแทนสูงกว่าเงินเฟ้อนะครับ ผมไปคุยกับทางบลจ.กสิกรไทยให้แล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าผู้ลงทุนกังวลแล้วก็ตาม เอ็น เอ วี ทุกวันนะครับ ก็อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นได้สำหรับกองนี้ แต่ระยะยาวเขายังยืนยันว่าดีนะสำหรับกอง เค ฟิก นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณณลิตาไม่อยากที่จะรับความผันผวนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะโยกก็ได้ ถ้าเป็นของบลจ.กสิกรไทยด้วยกันเนี่ยทางบลจ.กสิกรไทยเขาแนะนำมาว่าโยกมาลงกอง เค เอส เอฟ Plus ก็ได้นะครับคือในระยะสั้นเนี่ยอาจจะผันผวนน้อยกว่า ผลตอบแทนระยะสั้นอาจจะดูดีกว่านะครับ และเขาก็ยังคงยืนยันว่าถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยเขาเชื่อว่า เค ฟิก ยังคงตอบโจทย์ได้ดีนะครับ คุณณลิตาก็ลองชั่งน้ำหนักดูก็แล้วกันนะครับ อีกท่านหนึ่งฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เช่นเดียวกันนะครับ คุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒิบอกว่าฟังรายการทุกวันเลยขอบคุณครับ คุณณัฐวุฒิบอกว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำอยากจะให้ช่วยหาหุ้นปันผลสักสองตัวก็แล้วกัน ต้องการจะถือยาวเกิน ห้า ปี อยากจะกินเงินปันผลแทนดอกเบี้ยนะครับ คุณณัฐวุฒิผมไปคุยกับทางบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยมาให้แล้วด้วยนะครับ โอ้ได้มาเป็นชุดเลย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเอาไปทำการบ้านต่อด้วยนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์อย่างเช่น ธนาคารกรุงไทย หรือว่าจะเป็น ที แคป ทุนธนชาติจำกัดมหาชน ก็จัดเป็นสองแบงค์ที่ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มพลังงาน ดี บี เอส Vickers แนะนำตัวของ บี ซี พี บางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือจะเป็นผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชนก็ได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ดี บี เอส Vickers แนะนำตัว เอ พี Thailand จำกัดมหาชน และก็ Land and House จำกัดมหาชน แต่ถ้าเป็นกลุ่มวัสดุก่อสร้างที่ปันผลสวยๆ ก็อย่างเช่น ดี ซี ซี Dynasty Ceramic หรือจะเป็น ที เอ็ม ที ค้าเหล็กไทยก็ได้นะครับ แต่ถ้าชอบหุ้นตัวใหญ่กลุ่มสื่อสาร ผลตอบแทนในด้านเงินปันผลก็ยังสวยอยู่ แม้จะลดลงมาบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น Advance แล้วก็ Intouch ก็ยังคงน่าสนใจโอ้นับไปนับมานี่เป็น สิบ ตัวแล้วนะครับ ลองไปทำการบ้านต่อ แล้วก็กรองดูอีกทีนะครับ คุณณัฐวุฒิครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับ คุณเป็ด คุณเป็ดฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สั้นๆว่า ดับเบิลยู เอช เอ ซื้อได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรีบนะครับ จัดการให้โดยด่วนเลยนะครับ คุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีคำถามก็ฝากมาได้เลย ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นั่นเองนะครับ ปตท.สนับสนุนนโยบายรัฐจัดโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากชาวนา เปิดพื้นที่ขายข้าวในปั๊มปตท.ทั่วประเทศนะครับ โดยคุณเทวินวงศ์วานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่ากลุ่มปตท.พร้อมสนับสนุนนโยบายรัฐช่วยแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ โดยจัดทำโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากชาวนาในสถานีบริการน้ำมันปตท.ที่ร่วมโครงการทั่วประเทศ ให้เกษตรกรสามารถนำข้าวสารมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคได้โดยตรง โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยเกษตรกรตัวแทนกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ชุมชน โรงสีข้าวชุมชน หรือโรงสีข้าวสหกรณ์ สามารถติดต่อเพื่อนำข้าวสารมาวางจำหน่ายที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณปตท.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับ เดี๋ยวไปดูทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งปลายสัปดาห์นี้และแนวโน้มสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ รวมทั้งหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับ ผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกเบก คุณชัยยศจิวางกูลหรือคุณกัจจัง พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณกัจจังสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ยมันสะท้อนความยังไม่ค่อยแน่นอนในการเตรียมเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐหรือเปล่าครับ
ครับผม ใช่ครับ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ลดลงมาประมาณ สามสิบ จุดนะครับ ก็เหตุผลเดิมๆนะครับ ก็คือความไม่แน่นอนของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
โดยล่าสุดเนี่ยทางโพลนะครับ ก็คะแนนนิยมของทางคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็คุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างสูสีกันแล้ว
อืม
จากเดิมที่คุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยคะแนนนำโด่งมาเลย
ครับ
นะครับ ก็เนื่องจากตัวอีเมลเจ้าปัญหานะครับก็เลยทำให้คะแนนเสียงตรงนี้เนี่ยลดลงไป
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกริ่นนิดนึงก็คือเหมือนว่าทางตลาดหุ้นโดยนโยบายของทางคุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อพวกตลาดทุนตลาดหุ้นรอบโลก ส่วนของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นลบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกก็เลยทำให้ดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับลดลงมาประมาณ สี่ วันติดต่อกัน
มิน่าพอคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ยกระเตื้องขึ้นมาสูสีกับฮิลลารีเนี่ย
ครับ
ตลาดก็เลยวิตกเลยนะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ่าก็เลยตกให้เห็นหลายวันเลย
<laughs> ครับ สี่ วันติดกันครับผม
นะครับแล้วน้ำมันดิบล่ะล่าสุดอาการดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าจะลงต่อใช่ไหม
ครับผม ราคาน้ำมันดิบนะครับ ก็ปรับตัวลดลงมานะครับ จากช่วงต้นสัปดาห์ประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า เหรียญ ถ้าเดิมเนี่ย ท่านผู้ฟังจำได้ก็คือช่วงเดือนก่อนทางกลุ่ม โอเปก ได้มีการประชุมกันว่าจะลดกำลังการผลิตลง
ครับ
แต่ล่าสุดตัวเลขที่ออกมากลับกลายเป็นว่าการผลิตน้ำมันเดือนตุลาคมของกลุ่ม โอเปก กลับพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุด
อืม
อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน
ทำไมเป็นหนังคนละม้วนได้ล่ะครับ
เออนั่นน่ะสิครับ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยตอบสนองทางลบลงมาทันทีเลย
อืม ครับก็เลยลงไปอยู่แถวๆสี่สิบห้าเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ตรงนี้ก็ อ่าประมาณสี่สิบห้าเหรียญใช่ครับผม
จากก่อนหน้านี้เรายังเห็นไปแต่แต่แถวๆห้าสิบเหรียญอยู่เลย
ถูกต้องครับ
ราคาน้ำมันดิบล่าสุดก็ลงต่อนะครับ
ครับผม
ทีนี้มีดัชนีอยู่ตัวหนึ่งอยากจะให้คุณคัดจังช่วยขยายให้เราฟังหน่อย
ได้ครับ
ตัว วี ไอ เอ็กซ์ Index เนี่ย วี ไอ เอ็กซ์ Index คืออะไรและมันสามารถสะท้อนบอกภาวะอะไรกับเราได้บ้างครับ
ครับผม ตัว วี ไอ เอ็กซ์ Index ตัวนี้มันเป็น Volatility Index ก็คือเป็นดัชนีที่วัดความผันผวนของการลงทุน การลงทุนรวมทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมทั้งตลาดโภคภัณฑ์ สินค้าโภคภัณฑ์ หลายๆตลาดรวมกัน ก็คือเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงตรงเนี้ยมันเป็นตัวเลขการชี้วัดว่าถ้าตัวเลขยิ่งสูงแสดงว่าตลาดมีความผันผวนมาก
อืม
แต่ว่าถ้าตัวเลขต่ำๆแสดงว่าตลาดดีนะครับยังไม่มีความเสี่ยง
อืม
มองว่าเออยังโอเคอยู่ยังไม่มีความเสี่ยงมากนัก
แล้วล่าสุดตัว วี ไอ เอ็กซ์ Index เนี่ยมันสูงหรือมันต่ำครับ
ล่าสุดนะครับทำไฮในรอบ สี่ เดือน ตัวเลขยิ่งสูงก็แสดงว่ามองมีความผันผวนมาก นักลงทุนจะไม่ชอบความผันผวน
ยิ่งสูงยิ่งไม่ดี
อ่า ใช่ครับ
ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ
อ่า ใช่ ใช่
ตัว วี ไอ เอ็กซ์ Index พุ่งขึ้นทำ
ครับผม
New High ในรอบสี่เดือน
ครับผม
ขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ระดับ ยี่สิบสอง จุดนะครับ
อันนี้สะท้อนว่า
ในภาวะการลงทุนเนี่ย ไม่ว่าจะตลาดหุ้นตลาดสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย มีความผันผวนสูงขึ้น
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนมีความกลัวการลงทุนมากขึ้น
นะครับก็ความไม่แน่นอนความผันผวนมีมากขึ้นนะครับ
ใช่
มาดูเรื่องของฟันโฟบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
ในเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็น Net Sale ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นตุลาเลยมานะครับ ก็ net sell ไปประมาณ สองห หมื่นสามพัน ล้านบาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ในช่วงใกล้ๆ เก้า วันติดต่อก็เป็น
อืม
net sell เช่นกันประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท
นะครับ สะท้อนให้เห็นว่าฟันโฟก็ยังคงไหลออก
ฟันโฟมีการไหลออกใช่นะครับ
จากตลาดหุ้นแถวๆนี้รวมทั้งบ้านเราด้วยนะครับ
ครับผมใช่
นะครับ มาดูปัจจัยภายในกันต่อหน่อยนะครับ
ครับผม
เรื่องของดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม
ครับผม
ปรากฏว่าเป็นดัชนีที่ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนนะครับ
ครับผม ลดลงไปอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ลดลงไปเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่า เอ๊ะ ผู้บริโภคเริ่มมีความเชื่อมั่นที่น้อยลง
นะครับ แล้วเรื่องของโครงการภาครัฐเนี่ย อันนี้ยังออกมาอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวความหวังของเศรษฐกิจบ้านเราเลย ต้องพูดอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงต้นต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เขาคาดหวังการประมูลรถไฟฟ้ารถไฟรางคู่อะไรเนี่ย มันดูเหมือนมันเลื่อนมาหมดเลย
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เราเริ่มเห็นละ โดยล่าสุดทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะเปิดขายซองประมูลรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงประจวบชุมพร วงเงิน หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม
อ๋อ ผมจำได้แล้วเส้นนี้อ่ะเป็นรถไฟทางคู่ช่วงประจวบถึงชุมพร
ครับ
ระยะทางประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลใช่ไหมครับ
เออใช่ครับผม
จะเปิดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
จะเปิดในช่วง ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สอง ธันวาคมนะครับ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง สองธันวาคมนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วไปเคาะราคาวันไหนครับ
วันที่ สาม กุมภาพันธ์ปีหน้าครับผม
อ่า แล้วถ้ามีการเดินหน้าโครงการนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อใครบ้างเนี่ยน่าจะไม่พ้นกลุ่มรับเหมาใช่ไหมครับ
ครับผมก็ แน่นอนครับ กลุ่มรับเหมากลุ่มวัสดุก่อสร้างอันนี้แน่นอนเลยครับ
อ่า กลุ่มนี้ก็คึกคักขึ้นมาหน่อยในช่วงหลังๆนะครับ
ใช่ครับ
เอาละ ทีนี้มาดูกันหน่อยครับ มาดูเทรนด์ตลาดหุ้นบ้านเราส่งท้ายสัปดาห์นี้เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ครับผม
กรอบจะเป็นยังไงและแนวโน้มสัปดาห์หน้าเนี่ย กรอบจะกว้างขึ้นมาบ้างไหมครับ
ครับผมก็แน่นอนนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ความกังวลหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งเฟด ไม่ว่าจะเป็นฟันโฟไหลออกนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ดัชนีบ้านเราลดลงมานะครับ ตรงนี้ก็มองแนวรับไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ
ครับ
แล้วก็แนวต้านก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุด
อันนี้เป็นระยะสั้นวันนี้นะครับ
ครับผม
แนวต้านด้านบน หนึ่งพันห้าร้อย จุด
ครับผม
แนวรับด้านล่างก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าจะทะลุหรือจะหล่นก็คงจะไม่ไปไกลจากนี้มากนักนะครับ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม
แล้วแนวโน้มสัปดาห์หน้าล่ะครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งสหรัฐเลย
อืม
ถ้าทางคุณแฮร์รี่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา ตรงนี้ผมมองว่าเป็นบวกนะครับ น่าจะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ได้
อืม
แต่กลับกันถ้าทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาตรงนี้ น่าจะลงไปทดสอบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด
โอ้โหนะลงเยอะเลยนะ
ครับผมน่าจะมีฟันโฟไหลออกนะครับ
ตลาดจะขานรับในทางที่ดีถ้าคลินตันได้รับการเลือกตั้งนะครับ
ใช่ครับ
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับผม
แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าทรัมป์ชนะเนี่ย ตลาดน่าจะขานรับในเชิงลบนะครับ
ครับผม
แล้วกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกล่ะครับ ช่วงปลายสัปดาห์นี้แล้วก็แนวโน้มสัปดาห์หน้าด้วย
ครับผม ตอนนี้เราก็ยังแนะนำเป็น selective buy นะครับ ในกลุ่มที่ คาดว่า คิว สาม จะเติบโตขึ้น ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวปตท จี ซี นะครับตัว
ครับ
เค ซี อี เอ แคป Wise Logistics อะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ เป็น selective buy นะครับ
ครับผม
เป็นเลือกเล่นหุ้นที่มี story ที่ดี
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องผลประกอบการไตรมาสสามนะครับ
ครับผม
มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ มาดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับ
ครับผม
ขอไม่เกินสองเหมือนเดิมครับ
ได้ครับผมก็ตัวแรกนะครับ ยังอยู่ในธีมเล่น คิว สาม เหมือนกัน ตัวแรกจะเป็นตัว Synnex นะครับ
ซินเน็กและ
ครับผม
วันก่อนคุยกับหลายๆสำนักก็ชี้ไปที่ตัวนี้แหละ
ครับผม
บริษัทซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
story เด่นๆอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ครับผมก็ตัวนี้เกริ่นนิดนึงว่าเขาขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไอทีก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หัวเว่ยอะไรพวกนี้ครับ เป็นมือถือ
อืม
ตรงนี้คาดว่ารายได้ในช่วง คิว สาม เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หกพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ
ครับ
เติบโตขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว
อันนี้ถ้าพูดถึงรายได้
รายได้อย่างเดียว
อืม
นะครับ จริงๆ ช่วง คิว สาม เนี่ยเป็นช่วง low season แต่กลับกันปีนี้กลับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้คาดการณ์ว่าในช่วง คิว สาม นะครับ จะมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า ล้านบาท
กำไรไตรมาสสามเนี่ยใกล้คลอดแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะต้องก่อน สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมน่าจะเป็นช่วงปลายๆหน่อยนะครับ
คาดการกำไรไตรมาสสามไว้เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท
ประมาณร้อยล้านนะครับ
ครับผมบวกขึ้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year
จะดีกว่าไตรมาสก่อนแล้วจะดีกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
เพราะอะไรครับ
ตรงนี้เนื่องจากว่าเข้าสู่ high season ของงานภาครัฐนะครับ เพราะว่ามีงบประมาณใหม่ๆในช่วงกันยายนออกมานะครับ แล้วก็คู่ค้าเริ่มเตรียมสินค้ามาขายในช่วงปลายปี ซึ่งเป็น high season ของเขาด้วย แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นนะครับ
ครับ
ปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ มาอยู่ที่ระดับ สี่จุดเจ็ด ถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีจำหน่ายสินค้าที่มี
ครับ
margin สูง
อืม
นะครับ แล้วก็ครึ่งปีหลังนะครับก็คาดว่าจะเติบโตที่ประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปันผลค่อนข้างดีด้วยนะครับ
อืม อืม
คาดว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
นะครับคาดว่าผลประกอบการไตรมาสสามจะออกมาสวย
ครับ
ได้รับอานิสงส์นะครับจากการเดินหน้าโครงการต่างๆของภาครัฐ
ครับผม
แล้วก็เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสวยด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
อัตราจ่ายเงินปันผลสักเท่าไหร่ครับ
ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ครับผม
และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบกซื้อถือหรือขายหุ้นของซินเน็กประเทศไทยครับ
ครับผมก็ทางโกเบกแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ
ราคาเป้าหมาย หกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ครับผม
และคอมเมนต์ซื้อซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
แนวรับตามสัญญาณเทคนิคนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าบาทยี่สิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ หกบาท
ประมาณ ห้าบาทยี่สิบ สอยได้นะครับ
ครับผม
ทยอยเก็บได้นะครับซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ถือได้ยาวไหมครับเนี่ย
น่าจะถือระยะกลางๆจนถึงสักกลางๆเดือนหน้าได้
ก็คือถือเป็นเดือนได้แต่ยาวกว่านั้นหรือเปล่าได้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ
นี่คือตัวแรกนะครับซินเน็กประเทศไทยจำกัดมหาชนให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานไว้ที่
ครับผม
หกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดราคาป้วนเปี้ยนแถวๆ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ทยอยเก็บได้เลยนะครับ
ครับผมก็ตรงนั้นเป็นแนวรับ
ครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ที ซี เอ็ม ซี
บริษัทอุตสาหกรรมพรมไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับหรือถ้าเอาคุ้นก็เป็นพรมไทยปิง
เออ ที่เดียวกันเนี่ยเออ
<laughs>
พูดชื่อนี้หลายคนอ๋อเลยนะ
อ่าครับผม
เห็นว่าเพิ่งจะไป Company Visit มาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับธุรกิจหลักเขามีสามประเภทนะครับหนึ่งคือธุรกิจพรมซึ่งตรงนี้ล่าสุดยังทรงๆตัวนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับรายได้ราวๆประมาณหกร้อยห้าสิบล้านต่อปี
อืม ครับ
แล้วก็ธุรกิจที่สองเป็นธุรกิจพรมแล้วก็ผ้าสำหรับรถยนต์
อืม
นะครับตรงนี้ก็สถานการณ์ล่าสุดก็ดีขึ้นนะครับตามอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ฟื้นตัวขึ้นมีรายได้ประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี
อื้อฮือ
นะครับธุรกิจที่สามเป็นธุรกิจใหม่ที่เขาเข้าไปซื้อกิจการเข้ามานะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์
อา ครับ
ซื้อไปแล้วปีก่อนนะครับเป็นออสตันเฟอร์นิเจอร์ในอังกฤษนะครับเขาซื้อที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวนี้มี Market Share อันดับแปดของในอังกฤษรายได้ประมาณสามสิบสองล้านปอนด์ต่อปี
ครับ
ล่าสุดนะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเข้าไปซื้อตัว ดี เอ็ม Midland นะครับหรือตัวย่อ
อืม
ดี เอ็ม เอ็ม นะครับตัวนี้มี
ครับ
Market Share อันดับสองของอังกฤษ
ไปซื้อกิจการที่อังกฤษอีก
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว ดี เอ็ม เอ็ม ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวความหวังเลยว่าจะทำให้รายได้แล้วก็กำไรใน
ครับ
คิว สี่ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดนะครับเนื่องจากว่าตัว
อืม
ดี เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขามีรายได้ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ต่อปี
เขาขายอะไรอะ
เขาขายเฟอร์นิเจอร์ครับโซฟาอะไรพวกนี้ครับ
ขายเฟอร์นิเจอร์ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัว ดี อี ของทางพรมไทยปิงเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ตรงนี้ก็คือเขาไปกู้เงินมาซื้อนะครับก็ทำให้
อ่า
ดี อี เพิ่มขึ้นนะครับจากระดับ หนึ่งจุดสองสี่ เป็น หนึ่งจุดห้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็มีดอกเบี้ยจ่ายประมาณแปดสิบสามล้านบาทต่อปี
เอาละครับ นี่คือพื้นฐานนะ
อ่าครับผม
มีทั้งธุรกิจพรม ธุรกิจผ้าสำหรับรถยนต์ แล้วก็ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับ
ไฮไลท์ตรงนี้เนี่ยคือ คิว สอง นะครับกำไรยังดูทรงๆตัว
อืม
นะครับแต่คาดว่าตั้งแต่ คิว สี่ จนถึงปีหน้าจะขยายตัวแบบมีนัยสำคัญ
ตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ไปจนถึงปีหน้า
ใช่ครับ ครับผม
จะดีเหรอครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่าการที่เข้าไปซื้อ ดี เอ็ม เอ็ม ที่ผมบอกไปเนี่ยมีรายได้ตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ต่อปีหรือราว สามพัน ล้านบาท
นี่เป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์ในอังกฤษ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่ง สามพัน ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมากกว่ารายได้ทั้งปีห้าแปดของ ที ซี เอ็ม ซี ที่อยู่ที่ สองจุดสี่ พันล้านบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาซื้อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าปีหน้ามีโอกาสที่รายได้จะเบิ้ลขึ้นไปเลยนะครับก็เลยทำให้เป็นความหวังมากๆว่าปีหน้ารายได้แล้วก็กำไรจะเติบโตขึ้น นะครับโดยล่าสุดทางผู้บริหารก็บอกว่าพอเข้าไปซื้อ
นะครับ
ดี เอ็ม เอ็ม ตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็เตรียมที่จะขยายตลาดเข้าไปสู่ตะวันออกกลางแล้วก็จีนนะครับเพื่อเพิ่มยอดขายได้ประมาณ
ครับ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม
คุณพิมลศรีวิกรนะครับ
ใช่ครับ
ผู้บริหารนะครับ
ครับผม
บริษัทอุตสาหกรรมพรมไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าพรมไทยปิงเนี่ยนะครับ
ครับผม
ทางบริษัทหลักทรัพย์โกเบก recommend ซื้อถือหรือขายครับ
ครับผมตรงนี้เรายังไม่ได้ cover นะครับแต่ว่าแนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรตามสัญญาณเทคนิค
ซื้อเก็งกำไรตามสัญญาณเทคนิคนะครับ
นะครับ ใช่ครับก็แนวรับอยู่ที่ประมาณ สี่บาทแปดสิบ นะครับแล้วก็แนวต้าน
ครับ
ห้าบาทยี่สิบ นะครับเป็นไฮในรอบประมาณสองเดือน
ให้ราคาเป้าหมายไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับ ราคาเป้าหมายยังไม่ได้ทำครับเป็นเก็งกำไรตามเทคนิคครับผม
นะครับ แนะนำเก็งกำไรตามกรอบเทคนิคนะครับ
ใช่ครับ
กรอบแนวรับด้านล่าง สี่บาทแปดสิบ นะครับ
ครับผม
ลงมาแถวนี้ก็ซื้อนะครับ
ครับผม
พอขึ้นไปแถวๆ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ก็ขายทำกำไรออกมานะครับ
ใช่ครับ
สำหรับอุตสาหกรรมพรมไทยจำกัดมหาชนหรือว่า ที ซี เอ็ม ซี นะครับ
ครับผม
จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับผมก็ฝากสำหรับคนที่ลงคอร์สเทคนิคของผมไว้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับไปเจอกันก็ฝากด้วยแล้วกันครับผม
อ่า ครับ ฝากทิ้งท้าย เฟซบุ๊ค ซะหน่อยไหมครับ
อ๋อได้ครับก็เป็น Facebook ของผมนะครับส่วนตัวก็เป็น Facebook Stock of the Town by กัจจังในนั้นก็จะมีแนะนำแนวคิดนะครับไม่ว่าจะทาง วี ไอ หรือว่าทางสัญญาณเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ก็เตรียมนำบทความดีๆมาฝากแฟนเพจได้อ่านกันนะครับ
เข้าไปดูนะครับ Stock of the Town by กัจจังนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ของคุณชัยยศของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณกัจจัง คุณชัยยศจิวางกูล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับ มามองทิศทางตลาดแล้วก็มาให้หุ้นเด่นเอาไว้ ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้า รายการวิทยุ Money Shot บริษัท ดีสิ ครีเอชั่น จำกัด บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทสตาร์แฟกจำกัด บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัด บริษัทเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำกัด